ไอเดีย อยากจะบอกว่านี่นะครับคือเสียงของโครงการไอเดีย โครงการไอเดียแลกล้านนะครับคือโครงการที่เปิดโอกาส มานำเสนอไอเดียของตัวเองนะครับซึ่งแปลกแหวกแนว คุณนะครับจะได้ทุนเนี่ยกลับไปทำไอเดียตรงนั้นให้กลายเป็นจริงได้ สูงสุดเนี่ยถึงหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวครับ เนื่องจากของเราเป็นโครงการไอเดียแลกล้านเธอก็เอาไอเดียมาแลกของรางวัล ทุกวันนี้สามารถขยายใหญ่ได้เมื่อเกิดอารมณ์หรือเปล่าโจ เมื่อเกิดอะไรหิวไง
แล้วก็ทำเหมือนเป็นแบบมันมีนาฬิกาบอกเวลาได้เวลาคนรีบๆใช่ป่ะบอกว่าฉันต้องกินข้าวภายในสิบห้านาทีนะอะไรประมาณเนี้ย
น้ำได้ด้วย
ตะเกียบที่สามารถดูดน้ำได้ด้วยขนาดนี้แล้วไปเลยของรางวัลจ้า